นี่ค่ะลุงไก่ทำปลาแดดได้มา2 ตัวเนาะมีนิดเดียวใครสนใจรีบจับรีบจองนะคะของดีมีน้อยของอร่อยมีไม่มากนะจ๊ะไปซีเดตร้านแพนด้าค่ะ
จะพาหนูชบาไปเอาปลาหมึกแห้งจ้า
ถ้าเธอเหงาเหงาง่วงเมื่อไรก็มา
อยากกินปลาหมึกแห้งอร่อยๆมาทักที่เพจแพนด้าได้นะเดี๋ยวพาไปดูที่แผงตากจ้าไปกั
ที่ อยากจะกินอะไรถ้านึกไม่ออกก็มา ที่
น
หมูเค็มน้ำพริกเผาหรือปลาแดดเดียวไลฟ์ทำกับข้าวหรือคุยกันเฟี้ยวเฟี้ยวที่นี่ที่เดียวอยากได้อะไรก็มา ที่แพนด้า ทำกินเอง
มาแล้วถึงแผงปลาหมึกแล้วจ้า นี่ สวยไหมจ๊ะ หมึกกระตอยสวยๆนะจ๊ะ สวยมากนี่จ้า หมึกสดๆเมืองประจวบนะจ๊ะ อยากลองทานก็มาสั่งได้เลย นี่จ้าหมึกสวยๆนะจ๊ะจากจังหวัดประจวบนะจ๊ะร้านแพนเองนะจ๊ะนี่สดมากสวยมากของแพนใช้หมึกเรือเล็กน้ำตื้นคืนเดียวนะจ๊ะ ใครอยากทานก็มาทักได้เลยที่ร้านแพนด้าจ้า พาคุณหนูชบากลับบ้านแล้วจ้า นะ วันนี้ปลาหมึกสวยมากนี่แพนก็อยู่เมืองประจวบนะจ๊ะเมืองติดทะเลนะ เวลาแพนไปเก็บปลาหมึกก็คือเก็บจากแผงนะจ๊ะที่เขาตากได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกจ้ะนะถ้าเป็นช่วงฤดูกาลของหมึกหน้าหมึกแบบหนักๆอ่ะแพนอาจจะได้วันละ20 กิโลอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้มีของน้อยมากเมื่อกี้ได้มาแค่5 กิโลนะจ๊ะแล้วก็มีไม่ตลอด มีแค่บางช่วงเท่านั้นเองนะจ๊ะนะใครอยากมาเที่ยวเมืองประจวบนะจ๊ะก็อาจจะได้เห็นปลาหมึกที่เขาตากกันตามชายทะเลบ้างนะก็สามารถไปอุดหนุนซื้อกันได้นะคะแต่ถ้าใครไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวนะจ๊ะก็มาอุดหนุนสินค้าร้านแพนได้นะคะสินค้าออร์แกนิกคุณภาพเมืองประจวบนะจ๊ะ
แพนด้าทำกินเอง
พามากินกาแฟ ชายทะเลอเมซอน อ่าวประจวบ วิวดีบรรยากาศดีมากเวอร์นี่ ก่อนกลับบ้านนะจ๊ะโอ้สวยบรรยากาศสวย นี่พาเดินไปดู บรรยากาศเมืองประจวบนะจ๊ะตรงนี้เนี่ยฝั่งอันนี้ก็เป็นกองบินนะจ๊ะกองบิน5นะจ๊ะตรงนั้นเขาล้อมหมวกนะตรงนี้ก็อ่าวประจวบนะจ๊ะ เวลาคนมาเที่ยวประจวบก็จะมา แวะ ถ่ายรูปแถวๆนี้นะจ๊ะ นี่ตรงนี้ก็มุมคาเฟ่เมซอน นะตรงนี้เนี่ยบางวันก็น้ำทะเลไม่ค่อยสวยนะเพื่อน บางวันก็สวยบางวันก็ไม่สวยแต่วันนี้สวยมากนะจ๊ะ มาบางช่วงบางตอนอาจจะเจอน้ำแห้งน้ำไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางวันในช่วงเช้าคือสวยมากคาเฟ่เมซอนสาขานี้เปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะเพื่อนใครจะมาเที่ยวก็มากันได้โอ้วันนี้สวยจริงวันนี้โอ้โหตรงนู้นเขาช่องกระจกนะจ๊ะ นู่นเขาช่องกระจกที่มีถนนคนเดินแล้วจ้ะถนนคนเดินจะเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์2 วันแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีของขายอ่ะทุกวันนะจ๊ะแต่วันศุกร์วันเสาร์นี่มันจะเยอะเยอะเป็นพิเศษนะนี่บรรยากาศเมืองประจวบนะ ก็มาเที่ยวกันได้นะจ๊ะ ชาวประจวบยินดีต้อนรับจ้า ใกล้ถึงบ้านแล้วจ้ะ บรรยากาศแถวบ้านแพน สวยงามมาก มาถึงบ้านแล้วนี่พนักงานแพ็คดูปลาหมึกสวยไหมเธอสวยไหมเสียดายนะมันได้มาแค่5 กิโลเองเธออันนี้ธรรมชาติปลอดสารปลอดยา 100% นะเดี๋ยวมาดูคุณพิมพ์เขาแพ็คกันนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวแพนขอตัวไปไลฟ์สดก่อนนะไม่รู้อาจจะแบบถ่ายติดไม่ได้ถ่ายติดบ้างถ่ายติดบ้างนะวิดีโออ่ะบางทีก็ลืมเพราะว่าเดี๋ยวต้องไลฟ์สดไงนะเอาเป็นว่าใครอยากทานก็มาสั่งกันเด้อปลาหมึกสวยๆร้านแพนด้าถ้าใครมาสั่งแล้วไม่ได้วันนี้ก็พรุ่งนี้มะรืนนี้มาทักใหม่นะมันอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างอะนะแล้วลูกค้าต่างประเทศอะมาสั่งกันทีหลายโลนะเขาหิ้วไปเองนะนี่คุณพิมพ์ก็จะทำเป็นแพ็คแบบนี้แพ็คละครึ่งกิโลนู่นๆพี่เจี๊ยบเตรียมทอดให้ลูกค้าเดี๋ยวพาไปแอบดูพี่เจี๊ยบนี่ลูกค้าฝากทอดนะพี่เจี๊ยบก็จะทอดฝากทอดเนี่ยไม่ได้ทอดฟรีนะก็จะมีค่าทอดแต่บางครั้งก็มีโปรโมชั่นแหละโปรโมชั่นทอดฟรีก็มีเหมือนกันนี่เห็นไหมอันนี้เป็นเจาะตาอันนี้เป็นเจาะตาเนี่ยอันนี้เป็นกระตอยนะ สนใจก็มาทักกันเด้อ นี่คุณพีมเขาแพ็คปลาหมึกไปแล้วตอนนี้คุณลุงไก่มาแพ็คปลาอินทรีให้ลูกค้ามาหั่นปลาอินทรีให้ลูกค้านะจ๊ะคุณป้าก็แผนกปัดแมลงวีแมลงวันถามว่าทำไมต้องมีพนักงานปัดแมลงวันเธอก็มันไม่มียาไงมันเลยมีแมงวันมาบินกวนแต่ว่าบ้านฉันอะสะอาดแมงวันมันก็จะไม่เยอะอันนี้คุณพี่เจี๊ยบคุณสมพรนะจ๊ะเตรียมงานกันไปนะจ๊ะนะวันนี้รัวๆวันนี้ปลาสีเค็มออกเยอะมากขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะกราบขอบคุณจากใจ I love you เลยนะจ๊ะ โอ้ยแต่ละ สวยมากสวยจึ้งชิ้นเท่าฝาบ้านเธอโอ้ตอนนี้3 โล 7ลูกค้าสั่งทั้งตัวนะเวลาลูกค้าสั่งเราจะหั่นให้แบบนี้ซีนถุงซีนธรรมชาตินี่พนักงานใส่พนักงานซีนเตรียมพร้อมนะจ๊ะบ้านฉันเป็นไงพนักงานปัดแมงวันโอ้ย everything แปลว่าอะไรวะ everything แปลว่าอะไรพี่จี everything แปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เธอต้องรวย จำได้ไง
วันนี้พนักงานเต็มระบบนะคะหั่นปลาเค็มกันอย่างสนุกสนานบันเทิงเริงใจ นี่ พิมพ์หันมายิ้มหวานสวยๆ เฮ้ยน่ารัก
น่ารักจริงนะ จริงนะ
จริง
แต่เนื้อสวยจริงๆเนื้อแน่น
เนื้อสวยมากดู นี่ ปลาอินทรีแดด เนี่ยชิ้นไม่สวยที่แพนบอกเนี่ยเราก็จะขายเป็นปลาไม่สวยแบบนี้เนาะมันโดนตะขอเกี่ยวมันก็จะช้ำนะคะนี่เห็นไหม แต่ชิ้นสวยๆปกติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ตอนนี้ปลาเนื้อล้วนก็มีแล้วนะ วันนี้แดดดีลมดีมากปลาสวยมากแม่ ก็มาสั่งได้นะจ๊ะที่เพจแพนด้าทำกินเองจ้า อันนี้เป็นเนื้อ ปลาแดดเดียวของเราที่เป็นเศษๆเนาะเราก็เก็บเศษๆที่มันไม่เต็มแพ็คอะค่ะมาทอดกิน อันนี้เป็นเนื้อ ล้วนแล้วก็เป็นช่วงท้องของมันแล้วก็มีไข่แง่งนึงเนี่ยปลาอินทรีแดดเดียววันก่อนนะทุ่งไก่ทำเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งเมนูนะคะ ปลาอินทรีทอด กินกับแกงเลือๆแค่บ้านกินกับน้ำพริกอะไรก็ร้อยไปหมดแหละ ชามันร้อยนี่พี่น้องเฮ้อ น่ากินเวอร์มาก แม่ มันน่ากินสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้ยน้ำมัน
มันน่ากินจริงๆ ระหว่างพี่จีตำพริกนะคุณป้าก็กำลังแกะเนื้อปลาอินทรีเค็มนะ เอาไว้ทำ น้ำพริกปลาอินทรีเค็มอันนี้คือเนื้อปลาล้วนๆเลยนะขออนุญาต ขอโทษขออภัยลูกเพจนะโอ้กลิ่นมันหอมฟุ้งมาก นี่ค่ะ พี่จีจะทำน้ำพริกปลาอินทรีเค็มจ้าใช้เนื้อปลาล้วนๆหนังก็ไม่เอาในหนังแกะทิ้ง หอมมาก ปลาอินทรีเค็ม หอมพรีเมียมร้านแพนด้าจ้าอันนี้ลูกค้าสั่งนะคะเวลาลูกค้าสั่งยกตัวก็จะหั่นให้ใหม่ๆแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงซีลนะถุงละ2ชิ้น2ชิ้นแล้วก็ซีลสุญญากาศให้ค่ะ อันนี้พี่เจี๊ยบกำลังซีลของให้ลูกค้าลูกค้าเขาจะหิ้วไปต่างประเทศนะคะก็ขอให้ซีลให้อีกชั้นหนึ่งเราก็เลยจะมาซีลใส่ถุงให้เพิ่มนะคะ เวลาแพ็คส่งต่างประเทศมันจะได้ง่ายของเราไม่ได้รับส่งต่างประเทศนะแต่ลูกค้าเนี่ยเขาจะมีชิปปิ้งหรือเขาฝากเพื่อนหิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะรบกวนเราว่าช่วยใส่ถุงซีลเพิ่มให้เขาหน่อยได้ไหมทางร้านเราก็บริการให้นะคะก็ทักมาได้นะจ๊ะ มาแล้วเสียงแควกในตำนาน เสียงแควกในตำนานของลุงเกิดขึ้นแล้ว เมื่อก่อนนี่ลุงแควกตอนตีหนึ่งตีสองประจำเลยนะ ตีหนึ่งตีสองนี่ลุงแควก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 ประจำ เสียงแควกในตำนานกลับมาแล้วจ้ะ
เห็นมากนี่คือกระปุกหรือถุง สแกนบาร์โค้ดสแกนก็ไม่มีอะไรหรอก
นี่คุณลุงไก่เตรียมแพ็คปลาเค็มให้ลูกค้าละนะจ๊ะ ใครมาดูวิดีโอนี้นะจ๊ะ มาขอโปรโมชั่นในพีชได้นะ มาทักที่เฟซได้เลย ขอโปรโมชั่นปลาเค็มลุงไก่ ชิ้นสวย2แพ็ค900ส่งฟรีได้นะจ๊ะ ต้องมาบอกไอพีชด้วยนะ ต้องบอกว่าพีชขอโปรปลาอินทรีเค็มลุงไก่2แพ็ค900ได้ไหมจ๊ะพีชมันจะจัดให้นะจ๊ะ
ได้จ้ะ
<laughs> ถ้าไม่ขอก็ไม่ให้โดนราคาเต็ม998บาท ถ้าขอก็ลดไป98บาทเลยทีเดียวลดเยอะด้วยนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะเพาะพิเศษเฉพาะคนที่ฟังไลฟ์อยู่เท่านั้น หรือฟังวิดีโอนี้อยู่เท่านั้นนะจ๊ะแพนจะปิดคลิปแล้วนะสำหรับ YouTube วันนี้นะจ๊ะ ก็ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะจ๊ะ ใครอยากทานสินค้าอร่อยๆแพนก็ยังขายอยู่ปีนี้ปีที่8แล้ว เข้าสู่ปีที่9นะจ๊ะ ก็มาสั่งกันได้เหมือนเดิมกับสินค้าออนไลน์คุณภาพร้านแพนด้าทำกินเองนะจ๊ะนะ นี่วิธีการแพ็คของลุงไก่ก็สวยงามวันนี้ลุงไก่มาช่วยพีทแพ็คนะ ปกติพีทเป็นคนแพ็คทั้งหมด นะ เดี๋ยวให้ลุงไก่ bye bye ชาว YouTube กันสักนิดนึง ขอบพระคุณที่อุดหนุนสินค้าร้านแพนด้านะคะ ขอบคุณค่ะ